สวัสดีครับลูกพี่ สบายดีนะครับ สบายดีเนาะโอเคครับ <laughs> ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับผมนายมานะต้นนานะครับผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินอุทัยธานีครับ วันนี้ขอนำทุกท่านเข้าสู่สถานีพัฒนาที่ดินอุทัยธานีครับกับแปลงสาธิตเกษตรทฤษฎีใหม่ต้นแบบภายในบริเวณสถานีพัฒนาที่ดินอุทัยธานีครับ ตรงนี้นะครับเราได้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นตัวอย่างนะครับ เป็นต้นแบบในการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ซึ่งเป็นโครงการที่ทางกระทรวงเกษตรเรากำลังเริ่มดำเนินการอยู่ขณะนี้นะครับ ในแปลงตรงนี้นะครับมีพื้นที่ทั้งหมดห้าไร่ตามสัดส่วนแล้วเนี่ยมันจะต้องมีแหล่งน้ำอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้มีแหล่งน้ำอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ไร่นะครับก็มีอยู่สามส่วนนะครับสระตรงนู้นก็จะเป็นรูปวงกลมตรงนี้ก็จะเป็นรูปตั้งฉากนะครับแล้วก็เราจะทำคลองนะครับซึ่งเราจำลองขึ้นมานะครับทำเป็นคลองอาจจะไม่ใช่ไส้ไก่อาจจะใหญ่กว่าไส้ไก่นิดนึงนะครับเข้ามาทำนองนี้นะครับไหลไปตามที่ต่ำซึ่งตรงนี้นะครับเรายังมีพื้นที่นานะครับพื้นที่นาซึ่งเป็นหัวใจของโครงการทฤษฎีใหม่เลยหนึ่งต้องมีน้ำจะต้องมีนานะครับจะต้องมีข้าวไว้กินนะครับอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นพวกไม้ผลพืชผักแล้วก็พืชไร่ต่างๆซึ่งสามารถที่จะมาเลี้ยงตัวเองได้ในฤดูกาลหนึ่งบางส่วนหนึ่งก็จะเป็นที่อยู่อาศัยนะครับตรงนี้ที่เราทำขึ้นนะครับเป็นการทดลองเป็นต้นแบบเพื่อเป็นตัวอย่างอันนี้ก็เราทำมาได้ประมาณสักครึ่งปีได้แล้วตอนนี้ก็เริ่มเห็นผลว่าบริเวณตรงนี้นะครับในช่วงฤดูแล้งนะครับที่ผ่านมาบริเวณตรงนี้นะครับจะเขียวชอุ่มชุ่มฉ่ำนะครับเปรียบเทียบกับแปลงนาที่อยู่ด้านข้างนะครับซึ่งแห้งแล้งนะครับแล้วนอกจากนั้นเรายังมีกิจกรรมต่างๆซึ่งเป็นจุดสาธิตไม่ว่าจะเป็นหญ้าแฝกเพื่อป้องกันการชะล้างพังทลายของดินแล้วก็ยังรักษาความชุ่มชื้นให้แก่พื้นที่ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มทำงานแล้วครับหญ้าแฝกเริ่มจะเป็นกำแพงตั้งกำแพงซึ่งจะทำงานตามคุณสมบัติของเขานะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดจุดหนึ่งนะครับซึ่งเป็นจุดที่จะไปให้พี่น้องเกษตรกรของโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งเกษตรทฤษฎีใหม่ซึ่งทางกระทรวงเกษตรได้ดำเนินการอยู่ในขณะนี้นะครับในส่วนของสถานีพัฒนาที่ดินอุทัย ก็ได้เข้าไปช่วยสนับสนุนในโครงการนี้นะครับโดยการพัฒนาแหล่งน้ำนะครับคือขุดสระในพื้นที่ทฤษฎีใหม่ซึ่งบางส่วนก็ดำเนินการเสร็จแล้วนะครับในเฟสแรกในเฟสที่สองก็กำลังดำเนินการอยู่แล้วส่วนหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นต้นแบบเพื่อให้พี่น้องในโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่หรือพี่น้องที่ยังไม่ได้เข้าโครงการนะครับเอาไปทำเองที่บ้านได้นะครับมาดูตรงนี้เป็นตัวอย่างนะครับ
เอาเอาเอาแบบก่อน ตั้งแนวนี้ให้ได้ก่อนแล้วค่อยเข้ามาปรับมุมมาทางนี้
หลักสุดท้ายอ่ะ อันนี้เขาใช้ปะวะ
ไม่ไม่เลี้ยงก่อน
ส่วนของโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ ซึ่งเป็นโครงการของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับเป็นโครงการที่ร่วมบูรณาการระหว่างหน่วยงานนะครับในกระทรวงเกษตรเองนะครับและระหว่างหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งเริ่มดำเนินการตั้งแต่การคัดเลือกพี่น้องเกษตรกรที่สนใจเข้ามาร่วมโครงการแล้วก็การดำเนินการในส่วนของทั้งพี่น้องเกษตรกรและก็น้องจ้างงานซึ่งเป็นพี่เลี้ยงจะต้องดูแลพี่น้องเกษตรกรนะครับ ในส่วนของกรมพัฒนาที่ดินเองในหน้าที่หลักนะครับเราก็เริ่มดำเนินการตั้งแต่เริ่มต้นในการบูรณาการร่วมกันตั้งแต่คัดเลือกพื้นที่วางผังแปลงสำรวจความเหมาะสมของดินในการที่จะขุดสระน้ำหลังจากที่เราดำเนินการในการขุดสระน้ำเสร็จนะครับในส่วนของพัฒนาที่ดินเองก็จะมีการฝึกอบรมนะครับร่วมกับคณะทำงานแล้วก็สนับสนุนปัจจัยการผลิตในด้านการปรับปรุงบำรุงดินในด้านต่างๆนะครับให้ความรู้ด้านต่างๆสำหรับหน่วยงานอื่นในภาคีเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นประมงปศุสัตว์หน่วยงานอื่นๆนะครับอีกหลายๆหน่วยงานที่ไม่ได้เอ่ยก็จะเข้ามาร่วมกันตรงนี้เพื่อสร้างเกษตรกรหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มทฤษฎีใหม่เป็นต้นแบบให้พี่น้องเกษตรกรทั่วไปเห็นถึงความสำคัญความจำเป็นความยั่งยืนของในด้านของทำการเกษตรในลำดับต่อไปครับ ในส่วนของคณะทำงานเองก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการนี้นะครับก็จะเป็นประสบผลสำเร็จและเป็นประโยชน์แก่พี่น้องเกษตรกร เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรสามารถเลี้ยงชีพเลี้ยงตัวเองได้ไม่ว่าเศรษฐกิจด้านนอกหรือปัจจัยต่างๆนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของโรคระบาดถ้าพี่น้องเกษตรกรมีโครงการนี้อยู่ในมือแล้วปฏิบัติตามในศาสตร์พระราชาในแนวเศรษฐกิจพอเพียง พวกเราก็จะอยู่ได้โดยไม่ไม่เดือดร้อนนะครับแล้วก็สามารถเลี้ยงชีพเราได้นะในภาวะเศรษฐกิจอย่างไรก็ตาม เราจะมีภูมิคุ้มกันของตัวเองนะในส่วนของพี่น้องที่เข้าโครงการไปแล้วนะครับก็จะเป็นตัวอย่างแปลงต้นแบบให้พี่น้องเกษตรกรข้างเคียง เพื่อดำเนินแนวตามพระราชดำริของ ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราในแนวเศรษฐกิจพอเพียงครับ
ก็เอางั้นแหละเล็กยาวนั่นแหละเอาเล็กยาวอย่างที่สะพาน ยี่สิบสองก็ได้พี่นะ เอาไปชิดนู่นเลย แต่แต่ครับลองวัดดูกันที่ ได้ เนี่ยเนิน ขึ้นไม่ไหว
ไม่ลงไปข้างล่างอ่ะพี่มันบอกชอบ อ๋อไม่ต้องลงแล้วมั้งอย่างเงี้ย
แคบ บุ้มไม่ต้องแล้ว เดี๋ยวไง
มากนะแจ๋วมันปวดหัวพักใหญ่เลย
แพ้บางคนแพ้บางคนไม่แพ้
แต่เขาบอกว่ามีอาการถ้ามันจะดี
อืม
ถ้าคนเดียวสองคนก็แค่แถบเดียว
เฮ้ยลูกเมื่อเช้าก็ลูกนี้ต้องผมไปเก็บตังค์กับใครเนี่ยค่าจ้างเนี่ย แต่น้อยสุดก็คือ เลี้ยงพืชให้อยู่ได้ในพื้นที่ห้าไร่ในจำนวนปริมาณ สามพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตร
บ๊ายบาย